สวัสดีแฟนบอลที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับเราก็มาว่ากันด้วยเรื่องของมาคัสแรดฟอร์ดครับเกิดอะไรขึ้นกับแกครับทำไมมาคัสแรดฟอร์ดเนี่ยจากดาวโรจน์สู่ดาวร่วงในณเวลานี้ครับซึ่งเจมี่เรดแนปครับนักวิเคราะห์สกายสปอร์ตถึงแม้ว่าเรดแนปเนี่ยจะไม่มีความผูกพันใดๆกับแมนยูครับแต่ก็อดเสียดายศักยภาพของกองหน้าอย่างมาคัสแรดฟอร์ดไม่ได้ครับเพราะครั้งหนึ่งนี้ได้ชื่อว่าเป็นนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยศักยภาพแห่งเกาะอังกฤษเลยนะครับแต่เวลานี้เล่นบอลเหมือนตาลุงรอเกษียณครับเช้ายามเช้าชามเย็นชามนะครับเราเตะวัยยี่สิบหกปีครับลงตัวจริงเกมเจ้ากับเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งหนึ่ง เมื่อวานนี้ครับแต่ถูกนิยามจากสปอร์ตเมลว่ามาเตะบอลหรือมาหลับครับเพราะนอกจากเดินย่องตลอดทั้งครึ่งแรกแล้วครึ่งหลังที่ลงมาเล่นต่อก็ไม่ได้ทำอะไรให้เป็นประโยชน์ต่อทีมเลยครับตัดคะแนนเนี่ยเต็มสิบเนี่ยได้แค่สี่นะครับสอดคล้องกับความเห็นของเรดแนปที่เสียดายฝีเท้าเนื่องจากทั้งเกมมีโอกาสสับไกลอยู่แค่หนึ่งแล้วแทนที่จะสร้างประโยชน์แต่กลับไม่มีเลยครับดูเหมือนเจ้าตัวจะไม่สนุกกับการเล่นฟุตบอลในเกาะอังกฤษอีกแล้วครับถามความรู้สึกส่วนตัวของทางด้านเรดแนปครับเขาก็ได้บอกแล้วค่อนข้างใจสลายครับเพราะน้องเปี่ยมความสามารถและน่าจะเล่นได้มากกว่านี้ครับผลงานที่ต่ำกว่าความหวังครับบวกบวกกับทัศนคติการเล่นที่ติดลบจึงเกิดกระแสกดดันผู้จัดการทีมกาเดตเซาเกตนะครับว่าอย่าไปเรียกติดทีมชาติเลยครับที่จะไปแข่งยูโร สองพันยี่สิบสี่ เพราะว่าเป็นตัวที่ไม่มีประโยชน์เลยนะครับนี่คือผลกระทบจากฟอร์มของมาคัสแรชฟอร์ดณเวลานี้ครับสำหรับตัวผมแล้วนะครับคำนิยามที่มีให้กับแรชฟอร์ดคือค่าเหนื่อยอย่างซูเปอร์สตาร์แต่เล่นอย่างดาวรุ่งปรับตัวครับเพื่อนๆแล้วครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับในตัวของมาคัสแรชฟอร์ดนะครับก็ขอความคิดเห็นกันมาหน่อยครับคนละหนึ่งคอมเมนต์ก็ยังดีครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ